สบายดีพ่อพี่น้อง
สบายดีเด้อพ่อพี่น้อง
มื้อนี้ปีใหม่กับบ๊อบบี้สิไปบ้านหัวผู้เนาะพ่อพี่น้อง เพราะว่าปีใหม่อันไหนไว้เนาะปีใหม่โทรหาพ่อบ้านเนี่ยเนาะพ่อพี่น้องว่าสิไปเนาะเพราะว่ามี เอฟ ซี เนาะจากทางฝั่งไทยเนาะพ่อแม่พี่น้องเพิ่นแบบว่า เพิ่นให้ปีใหม่ไปถามนะเรื่องเทพื้นโรงเรียนบ้านหัวผู้เนาะให้ไปถามว่าเออถ้าเทพื้นหาสิใส่งบเท่าไหร่นะเนาะพ่อพี่น้องสิใส่สิใส่งบในการเทพื้นเท่าไหร่เนาะพ่อพี่น้องจังไดหั้นนะ และกะอันนั้นเนาะเงินแต่ว่าเงินตอนนี้ค่ะที่ เอฟ ซี เพิ่น เพิ่นอันนี้บริจาคมาเนาะเรื่องเทพื้นโรงเรียนฮักอะไร สองพันสามร้อย บาทเนาะพ่อพี่น้องถ้ามีแบบว่า เอฟ ซี อยากช่วยเพิ่มหรือว่าพี่ไผสนใจอยากสิแบบ อ่าบริจาคมาเพิ่มเนาะคนละ สองสามร้อย จังเนาะพ่อพี่น้องมาร่วมกันนะก็ได้เนาะแต่ว่า มื้อนี้ปีใหม่สิไปนี่ก่อนเนาะไปถามเบิ่งว่าถ้าเทพื้นน่ะสิใช้งบเท่าใดเนาะ ปะเนาะพ่อพี่น้องเดี๋ยวปีใหม่สิไปกับบ๊อบบี้เนาะ
ท่านทำนี่มันยากเลย บัดเลยนะ
ซ้ำนี่นี่บ่ทางบ่หยังก็ยากแต่ว่า
ลำนี้บ่ยากแต่บ่จักว่าได้พี่
สู้บ่ยากตอนนี้เรากำลังขี่รถไปเนาะ
ใกล้สิฮอดแล้วได้
ใกล้สิฮอดแล้ว
มันมาทางนี้ค่ะ
ฮอดไวเนาะ
เออท่านไปทางไหนบ่ทันฮอดก็
ฮอดไวทางหักบ่อยากดีปานใด อันนี้วิทย์บอลนี่ก็ทางสำบาย วิทย์นี่ก็สำบายเลยเนาะ
เอ้า ก็ค่อยขี่
ใส่ขนาดออก อย่างเสีย อย่างเสีย
เด้อมันมีเขา แค่พูดพูดอะ
ตอนนี้เราก็มาฮอดโรงเรียนแล้วเนาะพ่อพี่น้องเราสิมาเบิ่งเนาะโรงเรียน ว่าถ้าเราเทเราสิใช้งบเท่าไหร่หั้นนะเนาะพ่อพี่น้องสิใช้ปูนจักสอบใช้แร่ไแร่ทรายจักโลดเนาะ โรงเรียนก็บ่ใหญ่ปานใดเนาะห้องเดียวเนาะพ่อพี่น้องห้องเดียวแล้วก็มีระเบียง พ่อบ้านเพิ่นกำลังย่างมาเนาะ นักเรียนกำลังเรียนอยู่เนาะพ่อพี่น้อง ตัวนี้เป็นโรงเรียนที่เพิ่นว่าสิเฮ็ดหั้นแหละเนาะพ่อพี่น้องแต่ว่าบ่มีงบเนาะพ่อพี่น้องบ่มีงบเพิ่นก็เลยแบบได้หยุดเฮ็ดได้หยุดแต่เพียงส่ำนี้เนาะพ่อพี่น้องหั้นเด้
แล้วมันถึงยังไงมันเขาเฮียนบ่
มีแต่ว่าเพิ่นแบบว่าอยากขอเทพื้นโรงเรียนเนาะพื้นข้างหน้านี้กับพื้นในห้องเรียนเนาะพ่อแม่พี่น้องเพิ่นมาแล้ว
ใจคอยเป็นดังนี่แล้วมันเป็นโผ
มันหากสิเบิดงบหลายหั้นติมันแบบว่ามันอันนี้หลาย
เอากระเทศเศร้าเศร้ามันยังน้อยหนึงนึงเอา <coughs> กูสิออกความคิดก่อนแป๊บหนึง
อ่ะออกความคิดอ่ะ
บ่ได้ได้ก็ได้เสาตัวนี้นี่ดินี่สี่เสานี่หกเสาแล้วก็เอาแต่มุ้งให้เพิ่นก่อนนะก็ค่อยเฮ็ดค่อยเฮ็ดไปบ้านเมือง
แล้วก็จั่งใดบัดนี้ อ๋อเพราะบีเพิ่นออกความคิดว่าให้เทเสาเนาะพ่อพี่น้อง
เฮ็ดเอามันยังบ่ได้อยู่นะ
เทเสา มันยังบ่หลายเนาะเด้เพราะว่าเพิ่นก็มาเด้เนาะอันนี้ผู้ใหญ่ในบ้านเพิ่นก็มาแล้วบ่าวางอยู่เรือนบ่เด้เนาะหรือเราไปให้
จังหวะโน่นโน่นที่ที่เบิ่งเบิ่งอยู่มันจะเทพื้นนี่คือเรื่องนั้นบ่พอต่อของเขา
แล้วก็ตอนนี้เพิ่นก็มาเด้เนาะพ่อพี่น้องมาแล้วเราก็สิมาถามเนาะว่ามี F ซี จากทางฝั่งไทยเนาะพ่อพี่น้องเพิ่นให้มาถามว่าถ้าเทพื้นนี่สิใช้งบประมาณเท่าไหร่หั้นนะจั่งใดหั้นนะเพราะว่าสิเทบ่อนนี้เนาะบ่อนนี้กับบ่อนนี้ก็เลยอยากมาถามว่าถ้าเทถ้าเทนี่กับนี่สิใช้งบประมาณเท่าไหร่หั้นนะเพราะว่าเพิ่นก็อยากรู้
ปูนแห่นะเนาะเท่าไหร่วะ
เออปูนแห่จักรถแล้วก็
เอาเบิ่งวิชาการไล่เบิ่ง
ปูนจัก ปูนจักโตนแล้วก็แห่ทรายจักรถหั้นนะ
ให้วิชาการเพิ่นไล่ก่อน
โดย
<laughs> ให้วิชาการเพิ่นไล่
แม่นให้เพิ่นเบิ่งปกปกตินี่ถ้าอันนี้เนาะถ้ารถเททรายเพิ่นขึ้นมาฮอดพี่แต่ว่าเนาะ
ฮ้อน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 
แพงบ่
อันนี้อันนี้เขาจะมาเท
โอ้อันนี้เนาะ
ถ้ามันแห่นี่ก็รถหนึ่งหกแสน
โอ้
เจ็ดแสนนี่แหละแห่ค่ารถหนึ่งหกแสนนี่แหละเนาะบ่นวลตัวซื้อฮอดจักแสนรถคันหนึ่งบ่หาหาคิวหาเม็ดเกาะ
แต่ว่าคือบ่เรื่องเป็นรถโลดเนาะเขาก็ไปจ้างเขาเขาก็เจ้าแท็กซี่ซื้อเนาะ
สั่งสั่งมาเป็นโหลดเนาะพ่อพี่น้อง
สร้างมาเป็นรถ
เรือมันเต็มรถก็ถ้ารถใหญ่นี่มันก็หกคิวแล้วแหละ
อ๋อ
อันนี้ประมาณในแห่ห้านี่ก็บ่
เดี๋ยวถ่ายใกล้ๆ
บ่ก็บ่ได้ดอกว่ารถหนึ่งนี่แหละเออ
เอาเขาก็สิบ่เทน้ำได้ดอกประมาณ
ประมาณเท่านี้
หกเส้นเจ็ดเส้นห้าเส้นหกเส้น
ประมาณแค่นี้บ่
อืม น่าสิประมาณนี้
ประมาณไม่ตัวนี้บ่
เนื้อประมาณไหมเนาะเนาะเนาะ นี่นี่ก็บ่แตกหรอก
มาหาเส้นนะว่าซะ หาเส้น
อืมหาเส้นอืม
โอ้เทประมาณหาเส้นเนาะ
เออ เออเออ
หาเส้นหาเส้น
ทองนี่ก็กว้างแบบกว้างเติบอยู่เนาะ
น้อยกว้างแล้ว
ประมาณเท่าไหร่วะจักแมตรวะ
แปด
ความยาวถึงบ่สามเมตรกว้างประมาณ
บ่หอนะบ่บ่เศร้าเมตร
บ่ต้องบอก
แปดเมตรห้า
โอ้ ข่อยว่าสามเมตรเถอะแปดเมตรหาเนาะ
แปดเมตรห้า
ประมาณแปดเมตรกว่าแหละกระทั่งนี่ก็ประมาณได้บ่ หาหกเมตร
สี่เมตร
โอ้ยแต่ว่าต้องรวมมาพี่ก็มาพี่น้ำเนาะ
อืม ห้าเมตร
เด็กหน่อยกำลังเรียนอยู่เนาะ
ห้าเมตร
วิชาภาษาลาว
ประมาณห้าหกเมตรเนาะ
ห้าแปดสี่สิบ
อันนี้
เออ เออตัวนี้เนาะแม่น
เออแม่นตัวนี้เนาะ
เออเจ็ดเมตร
ความยาวประมาณแปดเมตรเนาะพี่น้องแล้วก็ความกว้างประมาณเจ็ดเมตรกว่าๆเนี่ยเนาะพี่น้องประมาณ เดี๋ยวค่ะค่ะเพิ่นคิดไล่เนาะว่าเออสิใส่ปูนเท่าไรเนาะว่าสิใส่แฮทรายจักโหลด
ถึงดอกต้องต้นหนึ่งก็พอแล้ว
ต้นหนึ่งมีจักสอบบ่
มันก็เศร้าสอบแล้วมันห้องตัวนี้มันห้องหนึ่งถึงมันแต่แต่
เก้าสอบ
สามสี่สิบสองคนนั่นแหละ มันก็สิบสองสอบแล้วสามห้องนี่
ว่า ว่าของสี่สอบ
เออสี่สอบอะไรสี่สอบอะไรเพื่อแม่ได้สี่สอบอ่ะ
โดยโดย
อ่า เออ
ถ้าว่าพ่อจะไปซื้อคืนไหม
นี่มันก็เกินเมื่อวานสามสอบเท่านั้นนะเนี่ยเออ
อืม เอามันได้พ่อเลยเนาะ
สามต้น
แม่นแม่นนั่นแหละ
ได้เพื่อไว้ไหน เจ้าเพื่อแล้วบ่หันพี่
คอยเพื่ออะไรสี่สอบ
บ่
ว่าเฮือนคอยห้องหนึ่งเขายังไรสี่สอบ
สิบสอง
เออสิบสองสอบสิบสองอะไรนี่นี่นี่มันสี่สักนี่ห้องหน่อยนี่
เอาซะเอาเลยซะ
เอาแบบเออ
เออ
เอา
เอาแล้วแต่สร้างเพิ่นนะสร้างเพิ่นมาเท่าไรก็
คอยว่า
เอาสูตรหนึ่งเอา
เอาเท่านั้น
ต้นหนึ่ง
ข้าวสอบเนาะ
โดย
เก้าสอบแล้วต้นหนึ่ง
แม่น
เนาะน่ะต้นหนึ่งเนาะเป็นปูนกับต้นหนึ่งโดย
บัดข้าเราอยากเทอันนั้นนี่ซะเทนั่นเทนี่
แต่เราเอาเท่เกิน หาเส้นมันก็กลัวเราแล้ว
โดย
อ่า
จะเทตัวนี้น้ำเนาะ ขอบมันนี่นะ
เทขอบบ่
เออขอบขอบตัวนั้นอีก เพราะว่าอาศัยว่ามันกันเจือนจะบ่ล่ะเอาเอาเทตัวนี้ตามไว้
แม่นฝนตกมันจั่งบ่อันนั้นเนาะ
อืม
เนาะห้องนี้มันเป็น
อะไรอัน ระดับต้นครึ่ง
อืมเอาเอาเอาสามสิบสอบซะ
เออต้นครึ่งนี่หว่าเออ
เนาะต้นเครื่องมาใส่นี่แน่เนาะเพราะอะไรให้มันกันเจือนไว้จักบ่ล่ะ
แต่ว่าคันเฮาสั่งนี่เพิ่นก็เอามาส่งหอโรงเรียนเลยพี่บ่
แม่นแหละ
อ๋อโดยมีแต่ว่าเฮาสั่งเนาะ
ส่งมาโรงเรียน แม่นแหละ
ปูนสามสิบสอบบ่
ทางเขาสั่งทำบักลาบักหยังหั่นเด้เจ้าที่บ่ล่ะบ่จักเนาะ
แต่บ่จักนะทางนี้มีแต่สั่งมาแต่ทางพุ่นนะ
บ่ตรงโรงเรียนยินกันก็ฮอดที่แหละเขาทางก็ง่ายอยู่
ปูนประมาณเท่าไหร่ก็ยี่สิบห้าซอง
สามสิบ
สามสิบสอง
เอาต้นเครื่อง
เอิ้นเครื่องแล้วก็แห่เนาะวันนี้แห่ซ่าจังหลด
แห่นี่รถหนึ่ง
พ่อบ่รถหนึ่ง
โอ้ย
นี่มันใช่รถหนึ่งเนาะ
พ่อเลย
พ่อบ่แห่รถหนึ่งซ่ารถหนึ่ง
อันแหละ
อาแห่บ่เอาแห่ซาหน่อยได้สถานซาหน่อยไปอยากพ่ออะไรให้บอกคือกันครับให้มันมึงจกไปแบบจะส้มใส่ก็ที่หน่อยคือลายลายคือหน่อยอยู่
เด้ซ้ำนั่นแหละ
โอ้แต่ว่ามาเฮ็ดโหลดเนาะ
เออเฮาเลยเฮาเลยเฮ็ดโลดนะนะ
มีแต่ว่าอันนี้เนาะปูนหันสามสิบสอบเนาะปูนสามสิบสอบแล้วก็แห่หนึ่งรถทรายหนึ่งรถบ่
แม่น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 รถไฟ
รถใหญ่เลยเนาะ
รถใหญ่นะ
เขาเอาขามมาไหลบ่ได้รถใหญ่
ได้ได้
โดยโดยเขาเคยมาอยู่เนาะ
เขาเคยมาอยู่คนดีเขามา
เขาขามทั้งไรวะ
รถหกคิวเจ็ดคิวนี่แหละเขาความได้หรอกวักคนแทงความได้
อ๋อโดยแต่ว่าอันนี้เด็กบ่มีบ่เด็กเขาสิเท
ข่อยว่าตัดไม้เอาก็ได้คันอยากให้มันแน่น
ไม่เอาไปกับไฟเอาเนาะ
ให้
เออไม่ก็ได้ดอก
ไม้มันตายหั้นนะ
อ๋อ
คันบ่เอาเหล็กก็
เล็กนี่ก็ก็สิอยากได้แล้วเล็กว่าอย่ามาสานห่างๆก็ได้นะเนาะเอาเล็กหกเนาะอืมเล็กก็แห้งดีนะเล็กสิประมาณ
เป็นห่างบ่พ่อบ่พ่ออยู่หรอกของเศร้าเซนกับพ่อห่างทางไหนเอาไปทำห่างเอา
โดย
เก้าสามสิบอยู่แล้ว
เอาสามสิบเซนเล็ก
เด็กสามสิบเซน
แม่นนะ
เหล็กสามสิบปูนสามสิบ
เล็กสามสิบ สิไม่
แล้วก็แห่หนึ่งรถทรายหนึ่งรถ
เพราะว่ามันความทนทานของเรา
อ๋อโดย
จดจดเอาบ่มันจังบ่
โอ้ได้อยู่
ได้อยู่
ได้อยู่จำได้จำได้โดย
แล้วก็อ่าทรายเด้บัดนี้ทราย
ทราย
ใส่รถหนึ่ง
ทรายรถหนึ่งแห่รถหนึ่ง
มันพอบ่วะ
เห็นแล้วเพิ่นว่าพ่อ
เพิ่นบอก
ข้อยสำหรับข้อยสิว่าบ่พอบ่
พ่อบ่
เท่
โอ้ยได้เท่เท่เท่
เท่ออกเท่ออกมาได้
พ่อมันก็พ่อ
บ่
รถหนึ่งบ่
แม่นเพิ่น
รถตึงนี่
โดยโดย
เพื่อว่าบ่ให้มันเป็นการศึกษาเนาะ
แม่นหั้นแหละ
อันนี้โรงเรียนมามันก็หลายปีแล้ว
สิบปีเนาะ
การพัฒนาบ่มีนะย้อนทุนของบ้านนี่บ่จักสร้างเส้นทางแหน่บ่จักสิเฮ็ดโรงเรียนแหน่เนาะ
แม่น อ๋อ
มันคงสิยากนะแต่ว่าอิงใส่ทั้งพวกท่านนี่นะมาช่วยเหลือก็โอ้ยดีใจนะชมเชย
แม่นแม่นโดย โดยโดย
นำอืมดีใจนำชมเชยนำ
โดย
ได้มาสร้างมาสาให้ลูกให้หลาน
เอานี่ก่อนเนาะ
เทเทนี่เนาะ เทนี่กับ
เอาเทออกนี่แล้วก่อน
กับเทหอมโรงเรียนหน่อยหนึ่งเนาะพ่อพี่น้อง
เพื่อเออทั้งข้างนี้สองข้างเพื่อบ่ให้มันเจือน
ไม่ยากกินที่แขวเอ้ย
อ๋อ
เพื่อบ่ให้มันเจือนแล้วก็เท
เจ็บแขวอยู่นี่
เทตรงนี้มัน
เทไปเด้อ
นะ
สะดวกสบายแฮง
กะโรงเรียนหลังบ่ใหญ่ปานใดเนาะพ่อพี่น้อง
เพราะว่าเขาเฮ็ดนี่ก็เฮ็ดล่อท่าเฮียน ล่อท่าที่ว่ามีโครงการจักยามไหนโครงการเขาสิมาอือ
จะยามใด
แม่น เพราะว่า
จักยามไหนเขาสิมา
โรงเรียนก็หลังบ่ใหญ่เนาะพ่อพี่น้องโรงเรียนหลังบ่ใหญ่ปานใดเนาะ
สามสามห้องแต่ผู้หนึ่งหอดผู้สาม
สามห้องแต่ว่ารวมอยู่ในห้องเดียวกัน
ห้องเดียวกัน
<laughs> เลยแต่ปหนึ่งฮอดปสามเนาะพ่อพี่น้อง ความความยาวนี่ประมาณอันนี้เนาะพ่อพี่น้องประมาณแปดเมตรกว่าความกว้างประมาณเจ็ดเมตรกว่าเนาะพ่อพี่น้องที่เฮาสิเทเนาะเพิ่นบอกว่าใส่ปูนสามสิบสอบเนาะพ่อพี่น้องใส่แร่หนึ่งรถทรายหนึ่งรถแล้วก็เหล็กหก สามสิบเซนเนาะพ่อพี่น้องประมาณนี้เนาะ
ว่าจะเทระเบียงข้างนอกแน่
โดยแต่ก็สิเทระเบียงข้างนอกแหน่เพราะว่าเวลาฝนตกมาเนาะพ่อพี่น้องเวลาฝนตกมามันจั่งสิบ่เปื้อนมันจั่งสิบ่เจือนหั้นนะ
มันเจือน
มันจั่งสิแบบว่าสะดวกสบายกว่านี้เนาะพ่อพี่น้องแล้วก็สิบ่ไงหั้นนะเนาะ ข้างในนะครูเพิ่นกำลังสอนอยู่เนาะ
ได้เพิ่นจะกอดเอาแล้วว่าอ่า
ความความกว้างประมาณส่ำนี้เดะ โรงเรียน
โอ้ย เอาแล้ว มาตีของเนาะ
นี่ ประมาณนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องความกว้างของห้องเรียนเนาะอันนี้นักเรียนเขาเจ้ากำลังเรียน
แต่ลุงมาเห็นทางเนาะเออ
และก็ประมาณนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องและก็มีแต่ว่าถ้าถ้าแบบว่าอันนี้รวบรวมเงินมาถ้าพอแล้วข้อยก็สิโทรหาเจ้าอีกเทื่อนึงเด้อแล้วก็สิติดต่อมา
จ้าจ้า จ้า
โดยโดย ก็สิประมาณนี้เนาะพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่ามี
ได้งบพอจังสิโทรหาเนาะ
แม่นเพราะว่ามี เอฟ ซี นะทางฝั่งไทยเพิ่นให้มาถามเนาะว่าเออถ้าเฮ็ดถ้าเทนะสิใช้งบประมาณเท่าใดเนาะพ่อแม่พี่น้องแล้วก็สิมีหยังแหน่นะ แล้วก็ จักหน่อยก็สิได้เมื่อแหละเนาะพ่อแม่พี่น้อง
มาถามเบิ่งเนาะว่างบเท่าไหร่
แม่นมาถามเบิ่งหั้นนะว่ามันจั่งใดจั่งใด
ทำมึง
ไปเนาะพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวเราเมื่อเนาะที่โรงเรียนเพิ่น เห็นเด้โลแห่อยู่นี่มันก็เหลือหลายเนาะแห่อยู่นี่ก็บักได้หลายรถหนึ่งนี่เพิ่นบอกว่า
โอ้
เพิ่นบอกว่าแห่รถหนึ่งทรายรถหนึ่งแต่ว่าพ่ออยู่บ่วะแต่ว่าเพิ่นบอกว่าพ่อเฮากับพ่อไหนเนาะซำนี้เนาะรถหนึ่งก็ประมาณเท่าไหร่วะ
ไปสิไปเที่ยงซะ
ใครสิไปเที่ยงซาดอกรถหนึ่งก็หลายแสนเติบเนาะเดี๋ยวไป